มุสลิมทัวร์ ของดีเมืองสงขลา สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ชุมชนทุกชุมชนย่อมมีจุดศูนย์รวมของการพัฒนา สำหรับชุมชนมุสลิม จุดศูนย์รวมด้านจิตใจและการพัฒนาชุมชน ก็คือมัสยิด มัสยิดบ้านเหนือตั้งอยู่บริเวณชุมชนบ้านเหนือริมคลองอู่ตะเภา ตำบลคูเต่า อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ชุมชนบ้านเหนือเป็นชุมชนเล็กๆ ที่เป็นชุมชนสร้างตนเอง โดยใช้มัสยิดเป็นศูนย์กลาง ผู้คนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมง เมื่อถึงวันศุกร์ของทุกสัปดาห์ ชาวมุสลิมส่วนใหญ่พร้อมใจกันหยุด เพื่อประกอบปฏิบัติละหมาดญุมอัต และที่สำคัญ คนภายในชุมชนให้ความร่วมมือกันเพื่อสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง ซึ่งมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคม รวมถึงการศึกษา
มัสยิดเนี่ยโดยเจตนารมณ์ของศาสนาอิสลาม ไม่ได้ต้องการให้มีขึ้นเพียงเพื่อให้เป็นสถานที่ละหมาดนะครับแต่ว่า ต้องการให้เป็นสถาบันของชุมชนที่ทำหน้าที่ สร้างวิถีชีวิตสร้างความเป็นอยู่ในระบบในกรอบของความเป็นมุสลิมขึ้นมามัสยิดจึงควรจะเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาของชุมชนมุสลิมหากว่าไม่ใช่มัสยิดเป็นศูนย์กลางเนี่ยแน่นอนการพัฒนาก็จะเป็นการพัฒนาในเชิงวัตถุโดยไม่มีที่ยึดเหนี่ยวแต่ไปยึดเหนี่ยวกับวัตถุไปยึดเหนี่ยวกับสิ่งที่มันเป็นเรื่องของทางโลกแทนดังนั้นเนี่ยการที่มีมัสยิดเป็นศูนย์กลางของชุมชนผมคิดว่ามันสร้างความสมดุล เราไม่ได้หมายถึงว่า ให้คนมาปฏิบัติศาสนกิจและก็ไม่คิดเรื่องการพัฒนาแต่เราก็ไม่ได้ต้องการพัฒนาจนกระทั่งเขาลืมว่าเขามีชีวิตอยู่ เพื่อพระเจ้านี่คือเหตุผลว่าทำไมจึงต้องให้มัสยิดเนี่ยเป็นศูนย์กลาง ของการพัฒนา พอเราบอกว่ามัสยิดเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาเนี่ยการพัฒนาก็ต้อง ครอบคลุมหลายมิติ ตั้งแต่มิติทางสังคม การศึกษาและก็มิติทางเศรษฐกิจในด้านสังคมเนี่ยมัสยิดจะเป็นศูนย์กลางของการ รวบรวมคนในการทำกิจกรรมต่างๆกิจกรรมทางสังคมจะเป็นกิจกรรมเพื่อการกุศลกิจกรรม ในเชิงประเพณีวัฒนธรรมต่างๆเราจะทำที่มัสยิดเนี่ย แทบทั้งหมด ในแง่เศรษฐกิจเนี่ยเราก็พยายามให้ชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองในเชิงเศรษฐกิจได้ มีการ ตั้ง กองทุนซะกาตขึ้นนะครับ โดยรณรงค์ให้พี่น้องในหมู่บ้านที่มีฐานะดีเนี่ย จ่ายซะกาตผ่านมัสยิด ให้มัสยิดก็เอาเงินซะกาตเนี่ยไปช่วยเหลือคนยากคนจน จนกระทั่งตอนนี้เรามีเงินที่สามารถช่วยเหลือเด็กกำพร้า และก็ครอบครัวยากจนในชุมชนได้ ส่วน ในแง่ของการ สร้าง เงินหมุนเวียนในชุมชนเนี่ย ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในทางเศรษฐกิจ แล้วก็มีกลุ่มออมทรัพย์ ที่อยู่ภายใต้การดูแลของมัสยิด คลองที่ไหลผ่านหมู่บ้านเรียกว่าคลองอุตภเปา เป็นลำคลองสายหลักของจังหวัดสงขลานะครับ ไม่ใช่แค่คลองของชุมชน เพราะ ต้นน้ำเนี่ยมาจากภูเขาชายแดนไทยมาเลเซีย แล้วก็ไหลลงสู่ทะเลสาบสงขลาในตำบลคูเต่าที่นี่ คนบ้านเหนือเนี่ย 80% จะประกอบอาชีพในทะเลสาบสงขลาทำประมง ออกเช้ากลับเที่ยง เป็นอยู่อย่างนี้มาชั่วนาตาปี ชุมชน นี่มีอายุไม่ต่ำกว่า 200 ปีนะครับและ200 ปีเนี่ยก็ ใช้ลำคลองสายนี้ในการ ทำมาหากินมาตลอด มัสยิดบ้านเหนือเป็นสถานที่ที่พี่น้องหลายจังหวัดนะครับ มาดูงาน เป็นประจำ เพิ่งจะ สั่งซาไปก็ช่วงโควิด 2 ปีมานี้เนี่ย ทำให้การศึกษาดูงานก็ลดลงไป แต่ก่อนหน้านั้น รวมทั้ง เมื่อเริ่มต้นปีนี้เนี่ยก็มีหลายคณะแล้วครับ ทั้งคนที่เป็นครูบาอาจารย์มาศึกษาเรื่องการบริหารโรงเรียน นะครับ แล้วก็กลุ่มผู้นำศาสนาที่บริหารมัสยิดเนี่ยก็มาดูงานที่นี่ ซึ่งพี่น้อง ท่านไหนสนใจนะครับ ที่จะมาเยี่ยมเยียน มาแลกเปลี่ยนแบ่งปันประสบการณ์เนี่ยทางเราก็ยินดีทางกรรมการมัสยิดทุกท่านเนี่ย ก็ยินดีต้อนรับเสมอ